วุฒิเดชเป็นรองครับ โอ้ยน้องบิวเตะซ้ายแล้วยังต่อยขวาต่อยขวาโอ้ย เอาก็เจ้าวุฒิเดชเดินเข้าหาแทงขวาโอ้ย น้องบิววุฒิเดชตีขวาโอ้ยเตะซ้ายน้องบิวเตะซ้าย โอ้ยเอาละครับแลกกันตอนนี้วุฒิเดชเดินเข้าหาน้องบิวตั้งรับจับทางอยู่ตอนนี้วุฒิเดชต่อยขวาแทงขวาโอ้ยเอาละครับน้องบิวไม่ยอมได้ครับผม บิวยับไว้บิวยับไว้ เดี๋ยวเข้าหาต่อต่อยขวา เอากับวุฒิเดช โอ้ยโอ้ยตีโอ้ย ตีโอ้ย โอ้ยครับยกนี้ตอนนี้ปลายของยกที่5ครับปลายยกที่5เจ้าวุฒิเดชก็ลุกไล่เป็นการใหญ่ครับหวังปาฏิหาริย์ครับฉีดยา 80,000 บาทจากเฮียตีครับ ดูจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าน้องบิวก็ตั้งรับจับทางวนมาเรื่อยครับซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังครับน้องบิวตอนนี้ ผิววายโยครับเจ้าน้องบิว โอ้ยโยกซ้ายโยกขวาก็ยุทธเดชไล่ไม่ทันไม่จนมุมแล้วโอ้ยผิดถูกผิดมั่วมาแล้วเจ้าวุฒิเดช เอาเจ้าวุฒิเดชไม่ย่อท้อครับน้องบิวถีบซ้ายไว้เฮ้ยยับซ้าย น้องบิวน้องบิวเย็บไว้น้องบิวสเต็ปเท้าแล้วตอนนี้ เย็บไว้เย็บไว้เย็บไว้7 วินาทีสุดท้ายโอ้ยโอ้ย เอาละครับแป้งหมดยกสุดท้ายครับโอ้ย ยกสุดท้ายนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม
มาดูชูมือกันท้ายครับคุณผู้ชมครับนี่คือของคู่เอก
กรรมการก็แบบเก็บไปคะแนนนะครับผม
น้องบิวศิษย์โอเจอกับวุฒิเดชทีเด็ด99
เอาละครับกรรมการเก็บไปที่2แล้วเก็บไปที่3นะครับผม แล้วก็ชูมือฝ่ายแดงน้องบิว ศิษย์ป๋าโอเป็นฝ่ายคะแนนเจ้าวุฒิเดชทีเด็ด99สวัสดีครับ